สบายดีป้าลุง
พี่น้อง
สบายดีจังได้จังมาบ่เบิ่งป้าลุงแน่
สิมาเป่าเค้กให้น้องนนท์นะพี่น้องเอ้ยวุ่นวายสหายยาอยู่ถา
จ้า
ไปไปนั่ง
เจ้ศรีมาเป่าเค้กเขาว่ามาแม่เติ้ล
ไปนี่เขาล่าง
มาเข้ามา
เอาไว้ไว้
มาสบายดีปะลุงก็เร็วๆพี่
เรียกไปได้เลย
นางลงนางลงมันบ่เห็น
ไป
เออเด้สบายดีปะลุง
ไป เอาน้องแม่นี่
มาน่ะแม่เติ้ล พี่มานั่งพี่
ไปเฮียนเที่ยวนั่น
เห็นไหม ไม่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 
เฮียนเที่ยวเติ้ลบัดวันเกิด
โอ้ยโอ้ย
เอา
เจ้าเอิ้นมัน
ฉีดยา
นั่นไปใส่ซ่านั่นน่ะเนาะโตกระดาษตั้งมันเนาะ
ตาเป่าเค้กในสายหลักเค้กอ่ะปิ้นปืด
กำลังอันนั้น
กำลังจับนั่งรอกล้องอยู่หันแล้ว
กำลังอัน เดี๋ยวป้าให้มาก่อน
เดี๋ยวห้าอะไร
เดี๋ยวจะป้า
สิไปใช้อีกแล้วนนท์หนักไม่ต้องไป
นนท์มาเป่าเค้กเร็ว
เออ วุ่นวายอยู่พี่น้องเอ้ย
นนท์มานั่งถ่าเป่าเค้กมา เออนนท์มานั่งถ่าเร็ว
มาเจ้าของนะมาพี่แม่หมูมานั่งขายอยู่พี่
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy อันอยากเป้านะคะ
Happy birthday to
ยังไม่ได้ลอง
you ตบมือจะเปล่า Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะเป่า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 เค้กโอ้ย
เอาอีก
เอาอีกโอ้ย ว้าเก่ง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 
อุ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าตา
ดีใจดีใจ
เดี๋ยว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 
เอา
เอา
เออซูเปอร์แมน ไปแม่ร้อยกลับไปกินน้ำค้าไปร้อยพวง
เขาเขาไม่ได้สนใจนะครับสนใจ
บอกสนใจน้ำเค้กค่ะ
ไหนก่อนภาษีนะ
เดี๋ยว
อืม
หาก่อนภาษีนะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เอ้ยทิพย์ตัดแบงให้เอ้ยทิพย์ตัดแบง
โอ้
นั่งอยู่แล้วไม่มัน อย่าพาเอื้อไป
ยิงปีแฟตดิมันเห็นไหม
บอกมันเห็นมันเห็น
ปราสาทราชวัง
ใจเย็นๆเดี๋ยวให้เอ้ยทิพย์แบงให้เด้อ
เอามามาถ่ายมาถ่ายเค้กใกล้ๆหน่อยดิ
ถืออัน
ไม่เห็นเลย
กินบริแก้นะกินนะบริ
เงิน
อานนท์ห้าอะไรนะ
วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ด
วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ
เบิ่งนับเด็กกันหนึ่งเสียตัวนี้ก่อน
ช็อกโกแลต
อ่าได้เหรียญเงินพร้อมมันนี่อ่
อ่าอ่าอ่า
นับ
ได้เหรี
า
ผู้ใหญ่นะ
ยญเงินพ่อ
โอ้
เบิร์ดละค่ะเบิร์ดละค่ะ
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มามามาค่ะชี้สิผูแกหน่อยเร็วๆ
เก้าคนเนาะ
ถือจานไว้ล้อถือจานไว้ล้อ
สนใจแต่เค้กไม่ได้สนใจเงินผูกแขนนะคะ
บอกค่ะ
อย่าข้าวอย่าข้าวเออ
ช่วงนี้ไม่ได้สนใจอย่างแล้วจ้าช่วงนี้กำลัง
โอ้ยเออ
พี่ พี่
บ่ได้สนใจ
นนท์ นกเอาเร็วๆเห็นอะไรนี่น่ะที่ผูกแขนให้นี่เร็วๆไปซื้อนมกินน้ำ
เอาเร็วๆสิ เท้าสิผูกแขนให้แล้ว
อุ้ยเดียนี่มันมีขนมอยู่ข้างในนั่นบัดนั้นจะแกะเอา
เอามา แบ่งกันบ่ได้
ใจอยู่
แบ่งกันเดี๋ยวมัน
ไปมึงน่ะ
เพิ่นเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นดีใจดีใจ
ปาดใหญ่ไรบ่พอกันเด้อค่ะ
อ่ะมานี่มานี่มาเท่าที่ที่ผูกแขนให้นี่เร็วก่อนนี่
มาไป ผูกแขนก็ลูก คอยสิกินเค้ก
นี่นี่
ของเรา
เอายกใส่
เอานั่นนั่นบ่เอาให้น้องก่อนนี่
เออเอา เอาเดี๋ยวตัวซื้อนั่นให้มัน
มาในท้องห่วง
ให้มันก่อนให้มันใส่ใส่จาน
เออได้กินทุกคนได้กินทุกคน
กำลังอัน แย่งเค้กกันพี่น้องค่ะ
เค้กกับบริจาคเนี่ยมากมายเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยซื้อเค้กมาเป้าอะไรกันแล้วนะคะ
จ้า
กินกระปุ้นข้าวปากไปแล้วก็แล้วมีไก่อย่างลูกชอกลูกชิ้น
อัน จะ จะขอวันเกิดกับป้าแต่อยากเป่าเค้กเบย
ที่ไหนกันเมื่อแล้ว
ใช่ล่ะ
รอบ เอาใช่เลย
มากินเค้กน้ำน้องนนท์เร็วๆเออเอิญปลาลุงนะแม่
เอาเอิ้นป้าลุงดู
สบายดีป่ะลูก
สบายดีป้าลุงยัง
เออ
สบายแล้ว
สบายแล้ว
สบายแล้วบ่เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวบ่มีบวงซาไม่เอาบวง
อืม
มานะแม่นี่
เอาลงไปนอกเด้อ
เร็วๆมา
เอาไปในห้องกระดาษ
เอาว่าเงินน่ะ
ผูกแขนยกเอานบนบลงไป
เออเอายกยกแขนมา
เร็วๆพูดพูดเด็กทาง
อ่านบนบเอานบเอา
เออมาเด็กแขนมาลอยเร็วๆเออนี่ยกแขนไม่ได้อันนึง
อ่านร้อย ของตายเด้ ไปเอาจานไป
ยกแขนขึ้นนบนี่เด้มา
เอาจาน
เอาวันเกิดก็ให้
ถ้าวันใหม่เด้กับท่านได้เอาทุกอย่าง
อยู่ดีมีแห้งเด้อหลานเด้อให้ใหญ่ไว้ไว้ให้เลี้ยงง่ายๆเป็นเด็กดีของพ่อของแม่
อืม คบกันแล้วบ่ คบกันหรือยังนี่ยังบ่ได้อยู่ผู้หนึง
เว้า บอกฟังความเด้อใหญ่เป็นคนหูผู้ดีเด้อมันนี้เด้อ
เด้
หลานจะเว้ายากได้บัดนี้ได้
เดี๋ยวหาจานก่อน
เด้อบอกยังไงฟังและใหญ่มากก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเขาซีน้ำ
ไปมันนี้ไปได้
บ่ได้จานบ่
เด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ย
หาจานมา
มีแห้ง แน่ในใจหลังมาซีมึงดูเท่านี้ก็อยากอยู่แล้วเค้กนะเมื่อจาน
บ่ได้สำคัญนะนะบ้านใหม่บ่ได้กิน
ไผ่บันใหม่นะ
เอามืออ่านแล้ว
อ่าเบิดแล้วหมอนี่เบิดแล้วเอาไหม
ไปอีกได้ได้ทำเค้กหมดบ่
เมื่อเรา กินแล้ว
ให้หมูซะก่อน
หิวเพราะว่า
อ่ะหมูท่านได้
ว่าจักหน่อยมาตอดเขา
มันน้อย
ซื้อเค้กหน่อยโพดเลยแล้วไม่ได้กิน
ก้อนทำนี้มันไปแล้ว
เกล็ดสองก้อนนะนี่
กินก้อนแล้ว
เออกินไปแล้วก้อนหนึง
กินอีน้อยอีน้อยไป
ไปใจเมื่อไหร่แต่ว่า
ได้เบิดแล้ว
เมื่อไหร่พ่อถ้ากินโลกไม่ได้กิน
นี่แหละพวกนี้นะซองเด้งได้กินซองเนื้อ
ยังข่าวนี้แล้วยังข่าวนี้ไปกินแบ่งให้ข่าวนี้หน่อยเด้อ
โอ้ ยไปวันเกิดทอนซีกันซื้อเจ็ดสองก่อน
<laughs> นึกว่าชื่อจะ
ถ้าหาเงินมาบอก
เอานี่
เออ
ตักเอา
แซ่บบ่นอนแซ่บบ่
ไปให้เท่าเจี๊ยบนะแม่เท่าเจี๊ยบก็อยากได้นั่นน่ะ ซีมก่อนนะคะ
บ่ได้หายไปทางนี้บ่
เอาไว้ให้ตรงนี้แน่เออปัดไว้ให้แล้วนะ
โอ้ยเท่านี้จะกินยังไง
ปัดไว้ให้แล้วแน่
มาเออ มาซื้อหน่อยแม่ไว้ไว้
ไม่ใช่เลย
บ่ทันเลยได้ของแท้
เด็กหน่อยยิงยิงยิงใส่เลย
มาเที่ยงสิ
ใส่ละนนไม่กินน้ำแน่ที่ละป้อนแน่อะ
อืมให้แม่เท่าเจี๊ยบนะแม่
ให้เท้าเจี๊ยบนะแม่
สวัสดีค่ะพี่น้องโอ๊ยอันท้าย
คัดคายเขาก็แล้วอัน
ไหนกินหน่อย
ป้านข่าวพี่น้องเอ้ย
โอ๊ยเจ้าของวันเกิด
แขนงามงามยังวะ
โอ้ตามีได้กินแล้วป่ะตามีกินแล้วป่ะ
มาพี่น้อง
อ้าวไม่ตักเอาโลด
อืม
เจ้าตักกินโลดมามา
โอ้ยเติ้ลเห็นไหมเติ้ลกิน
เจ้าเต้นเลยคือไม่ได้
ตักเอาทีละหน่อยทีละคำ
โอ้ย
แซ่บแต่ป่ะบกมป่ะ ปากมุม
กินช็อกโกแลต
ปากคือมุมแต่จะเอามันเกิด
กินบ่ปากบ่เบ้าเลย
กระแสอยู่ได้ยิง
แซ่บจุช็อกโกแลตนะ
เอากิน
กินโลด
ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากินกระยา
อืม
ผู้เฒ่ากินเชื้อเขาค่ะ
ฉันว่าอีฉันฉันบ่ค่อยมากไอ้ช็อกโกแลตเค้ก
เห็นป่ะ ใส่ผมัดช็อกโกแลต
ฉันมากไอ้นั่นน่ะ
จะออกไปหากินคงกินข้าวเขาเห็นยังต้มไก่บ่
เออต้มไก่
เหมือน
ต้มไก่ใส่โออิชิ
บ่มีโออิชินะ ไปซื้อนมนี่มามามาเถ่าป้อนไหม มันจะเปื้อนปากเจ้านะ นี่งำแซ่บไหม อร่อยไหม
เอาว่าบุงดูแซ่บบ่
เติ้ลมากิน
งำโอ้ยแต่มันกินแซ่บ
กินบ่ปากบ่ติโอ้ย
เจ้าคือกินแซ่บแต่อันนี้นี่
เจ้าของวันเกิดค่ะ
ช็อกโกแลตหลายๆเกิดหรือเปล่า
เจ้าของวันเกิด
แห้งบ่แห้งบ่เติ้ล
เอออยากกินน้ำเย็นป่ะนะ
พาดน้อยๆก็จะกินน้ำเย็น
กินแต่
มาให้ฉันชิมมาก
แซ่บเลย
เอามานี่เนี่ยแซ่บบ่ อืมบ่ปากบ่เว้ากินอยู่มุบมุบผู้เดียวเว้ย
อืมมันแซ่บอย่างเดียว เอา
อื
น่ะไปเอิญทำนี้นะไหม
ม เออ
เท่ากินน้ำได้มา
เอาชิมชิมเราเด้อ
ไปไปจิ้มจิ้มจิ้ม
อันนั้นจืด
เนี่ยนี่ไป
เออนี่ก็ทำหนึ่งมากินแค่นี้เนาะ
ยิ้มเลย พอแล้ว
อิ่มบ่
พอพอ
ได้แล้วบ้าน
นี่
เมื่อบันนี้แล้วนะ
อิ่มกับบ่ว่าว
กินแล้ว
อิ่มนะบ่
กินไหมไหม
ลาปลาลุงเลยไหม
อ่ะเมื่อไรบอกป้าลุงก่อน
มามาลาปลาลูกหรือไหมเมื่อละ
บอกป้าลุงได้ไหม
มาขอมาก่อน
เมื่อกันเด้อไปดิ
กินแล้วเราก็จะเมื่อบ้านเพิ่นพี่น้องเพิ่นมันอยู่บ้านใหม่ผมบ่ได้อยู่นี่
เมื่อกันเด้อไปนะ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป่ะ
ไปดิป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
สบายด
ขอบใจข้ามอวยพรเด้อ
ี เฮ้ย
ขอบใจเทาซีนะแม่ขอบใจเด้อเทาซี
ยังอยากอยู่ยังอยากอยู่ เอาเร็วๆงำ
อันเท่าแล้วก็คำใหญ่ก็ต้องกระเรียเนาะ
งำอร่อยแซ่บแซ่บ
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยมัวเอาเงินให้ปะนะ
ป้าอีหยังอะนะ
เหนื่อยไหม
เอ้ยเอาเงินให้ปุละเจ้าบาทอ่ะ
อันนั้นแม่ แข็งแข็งแค่นี้
เอาแข่งกันได้อยู่อ่ะเออเออโอ้ยจะอยากเห็นอะไรบ้านี่
เขาเขามาจิ้มเงินใส่มือใส่ตีน
ขอบใจเด้อ
ยังงงอยู่ได้เดียวนี่นะเอออยู่ได้ดี
ลูกชิ้นเด็กกับเบิร์ดเลยพ่อ
โอ้ยเด็กน้อยมันนี่กินเบิร์ด
ฮะ
บ่นอน
เขากินแล้วแต่บอกกินหน่อยเขาก็มา
พูดในย่างยกไปซื้อมาอีกห้าโลบ่หันนะ
อ๋อ
ไผ่
นี่ขนมเสิร์ฟนะ
ขอบปุ้น
พอดีเป็นชิมหาเบิด
เออ
ยามันกินเลิก
เบิดแล้วห้องแบงผู้นั้นผู้นี้เนาะ
ยังอยู่ใกล้กับซื้อต้มมาเองโตพักกินแล้วแหละ
ขอบใจเด้อ
อืม
เน่เมื่อไหร่เอาอีกบ้าง
อืม
เอาช็อกโกแลต
หมด ตัวนี้นะตัวนั้นนะหมอบ่ได้กินได้
อืม
ตัวตับอิดนั่น
เอานี่แซ่บๆมาแม่
เอออิ่มแล้ว
อ้าวคานมาหาไม่ใหญ่แล้วบัดนี้
เอาอีกบ้าง
เมื่อไรบ่
อิ่มเลย
เมื่อบ้าบัดนี้ เมื่อบ้า
เออ ขอบใจเด้อ วันนี้เจี๊ยบว่าร่ำร่ำรวยเด้อ
มามันแห้งเลยก็ถูกมือนี้ค่ะ วันนี้ไม่ถูกหวยค่ะมันจะออกสี่โมงก่อนก็ทำไปเดิน
ซีไก่
ไปแล้วเจ้าของ
นะคะเออ
ดีมี
มันเกิดนะ
ไปแล้วเจ้าของวันเกิดนะไปแล้วค่ะ
แฮง เออ ไปแล้ว
เอาเอา
เดือนหน้าเลยไพ่อีกบาทนี่มด
เมดแล้ว มีแต่มีดาเขามาเฮ็ดให้ลูกว่า
แถว
มีดาเดือนแล้ว
แถวเออ
เดือนหน้าเดือนยัง ธันวาบ่
เดือนนั่นแหละ
เดือนนี้ก็พฤศจิแล้วก็เดือนหน้าก็ธันวา
บ่ได้เว้ากันเรื่องเลขขี้เข็บว่าสิซื้อ
ธันวาก็ไปกินบ้านฉัน
บ่ได้ซื้อซ้ำ
ออกสี่โมงกับสิบซื้อในไพ่เขาไม่ได้ขาย
ต่อ
เออ
เออ
เอ้ย
หิวข้าวได้บาทนี่หายังมาสู้ยิงเจี๊ยบกิน
เดี๋ยวไปตักต้มไก่ไปแล้วมากิน
ไป
เออ กินข้าวกันมันยิงเจี๊ยบ
เออ เดี๋ยวจะหน่อยก็ฮ้อน
กินได้แล้วกัน
ไป
ออกอยู่นอกกูแหละไป
จะเมื่อบ่
กูสิขี่รถจักรเมื่อ
เอาค่ะ
คอยขี่เมื่อนี่แหละ
คลิปนี้ก็จีฝากไว้บรรยากาศ
โดยพี่น้องลูกร้านกับกราฟอะไรค่ะ
วุ่นวายไว้ซ้ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้องเขามาเป็นกำลังใจ ให้ทุกวันทุกวันเลยขอบคุณหลายๆจ้าสบายดี
จ้า ขอบคุณเด้อค่ะ